Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที สีเทาคุณลูกค้า ปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด เครื่องพันห้าเกียวโต ไม่หลักหมื่นอยู่นะ หกหมื่นห้าพันกิโลใช้งานมา คุณลูกค้าจะสอบมาเช็คเรื่องของค่าใช้จ่ายกันด้วย ราคาเปิด สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทค่ะ
มาแล้วค่ะโมเดลยอดนิยมออนไลน์
ใช้แล้วค่ะตอนนี้ออนไลน์เป็นผู้ปอราคามาก่อนแล้วลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมคะสวัสดีได้ค่ะสวัสดีแปดราคาสู้ราคาซื้อได้กดต่อตามได้ตามได้ราคาไปต่อไหมคะตอนนี้ศูนย์สี่สองไปต่อราคาไปได้ แน่นอนลูกค้า Xpander ราคาไปต่อไหมคะสี่พันสู้มาราคาไปได้สี่หกไปต่อตามไหมปิดกลับมาค่ะมาได้ขอสามห้าได้ไหมสี่แปดมาแล้วห้าศูนย์ราคาไปต่อลานยกต่อไหมคะลานต่อยกสูงๆได้เลยค่ะสามสองห้าสี่ไปต่อบิดตามมาได้ลูกค้าราคาไปต่อไหมคะห้าหกสู้อยู่ห้าแปดมาหกศูนย์ไปเลยขอบคุณมากค่ะราคาไปต่อซื้อให้คุณลูกค้าปิดเลย
ออนไลน์
สองพันสู้ต่อยังซื้อได้ สี่พัน ราคาตามมาสองสี่หกพันราคาเปลี่ยนขอ แปดพันไหม แปดพัน มาแล้วเจ็ดสิบตามราคาได้อีกสมัยบิดกลับบิดกลับได้เลยลูกค้ากดเลยอีกไหมไหมคะเจ็ดสิบขอบคุณมากค่ะราคายังไปต่อได้ร้านสู้ยกสูงๆได้เลย
ก็เลย ขอบคุณค่ะ
สองพัน สู้มาทางไลน์ค่ะสามสองไปต่อบิดเลยไหมคะลูกค้า สี่พัน สู้มา หกพัน ยังไปต่อซื้อได้บิดกลับได้เลยค่ะขอเจ็ดแปด เจ็ดแปดไหมลูกค้าอีกสักไหมหรือแปดสิบจะได้อีกสมัยสมัยบิดกลับได้เจ็ดแปดสู้ยังซื้อได้แปดสิบกดให้หน่อยขอบคุณมากค่ะราคาไปต่อยังซื้อได้กดต่อได้ยกได้ค่ะสามแปดศูนย์ราคาไปต่อสามแสนแปดหมื่นราคาไปต่อ สองพัน สู้มา สี่พัน ซื้อได้ลูกค้ากดเลยค่ะสามสี่ไปต่อตามมาสามแสนแปดหมื่นสี่พัน สามแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนแปดหมื่นสี่พันนับสองสามแสนแปดหมื่นสี่พันบาทสู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
หกพัน แปดพันไหมคะอีกสมัยไหมบิดต่อมาได้ลูกค้าสามแปดหกแล้วค่ะสามแสนแปดหมื่นหกพันราคาตอนนี้สามแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนแปดหมื่นหกพันนับสองสามแสนแปดหมื่นหกพันบาทแปดพันสู้อยู่ขอเก้าศูนย์หมายเลขทุ่นทั่วทำกลมคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะราคาไปต่อสามศูนย์ราคาไปต่อยังจะได้กดต่อได้เลยค่ะลูกค้าไม่ต้องรอนะหักคอแล้วพัดนะสามศูนย์ราคาตอนนี้สามแสนเก้าหมื่นนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นนับสองสามแสนเก้าหมื่นบาทสองพันราคาไปต่อสามสองลูกค้าหรือว่าสี่ทวนไหมเลขสี่จะมาไหมลูกค้าถ้าสู้กดได้ค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์สองศูนย์เก้าราคาตอนนี้สามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาสามแสนสองพันบาททดสอบสามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทนะคะสามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทลูกค้าออนไลน์ค่ะสามศูนย์สองศูนย์เก้า สามศูนย์สองศูนย์เก้าชนะการประมูลด้วยราคาสามแสนเก้าหมื่นสองพันบาทยินดีด้วยค่ะ